สวัสดีค่ะ นางสาววรัมพรนวสิริ section สองค่ะ จะมาสาธิตวิธีการใช้ Vaginal Suppository ค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะก็คือหากรู้สึกปวดปัสสาวะให้ปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อน หลังจากนั้นล้างมือให้สะอาด ต่อมาให้แกะฉีให้แกะซองยานะคะ ในลักษณะนี้และนำยาออกและนำยาออกมา โดยเอานำเม็ดยาเนี่ยจุ่มในน้ำสะอาด ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที หลังจากนั้นนอนหงายชันเข่าขึ้นแยกขาออก และสอดยาเข้าไปโดยใช้ด้านมน สอดเข้าไป โดยใช้ด้านมนสอดเข้าไปก่อน และใช้นิ้วสอดเข้าไปลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนั้นนอนอยู่ค้างอยู่ในท่าเดิมอย่างน้อย สิบห้า นาที คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คือควรเหน็บยาในช่วงก่อนนอนและเหน็บติดต่อกันทุกวันจนครบขนาดยาค่ะ